สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยนึกไม่ออก เนี่ยแหละค่ะ คือสาเหตุ
ไปดูต้นกระบองเพชรอีกตรงนั้นอ่ะ
ที่ เพื่อนบอกว่าให้ไปดูต้นกระบองเพชรนี่ค่ะทุกคนเราเห็นแล้วเราเห็นแล้ว แต่เราสลับกล้องไม่ได้นะ นี่ เห็นไหม อันนี้เป็นช่วงเด็กสุด
ที่บ้านเราเลี้ยงเองกันนะคะ
อะไรนะคะ
บอกว่าที่บ้านเราเลี้ยงเองกันนะคะ เราเลี้ยง
<laughs> เป็นเรื่องโกหกนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะมาปีนให้ดูนะคะ
เดี๋ยวข้าน่ะเองน่ะทำเป็นพูดเดี๋ยวข้าน่ะจะพูดเสียงให้เปล่า
นี่นะคะทุกคนเราก็จะปีนตรงนี้ก่อนนะคะให้เพื่อนเราถือให้อาถือให้หน่อยค่ะ
ไม่อยากปีนค่ะ
ก็ได้ค่ะปีนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราต้อง เรามาลุ้นกันนะคะว่าเพื่อนเราจะปิด เอ้ยมียักษ์มาจับมียักษ์มาจับ ได้แล้วจ้า นั่น ปีนภาษาลิงนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะ มาทำของตัวเองให้ด้วยนะคะ มุมนี้มันเห็นตอนปีนไหมอะโอเคมา อย่าไปขยับกล้อง เดี๋ยวน้องนุ้จะมาปีนให้นะ ปีนยังไงล่ะทีนี้
นี่เราน่ะต้องเอามือมาจับ
ได้แล้วค่ะทุกคน
ไม่ได้ค่ะ
ว้าว นี่คือภาษาที่เราปีนกันนะคะทุกคนมันก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาเต้น TikTok ให้ทุกคนดูกัน
ทำไมเต้น
เอาเพลงไปไปปุ้งกันดีกว่า ไปไปปุ้ง อย่าปูตาตาละปัดปัด
ระวังเก้าอี้นะ
ปัดปัดปัด ปัด อยู่ใจอยู่
กำลังเต้นอยู่ดีๆเลย
เกิดอุบัติเหตุนี่คือสาเหตุ นี่คือตัวต้นสาเหตุเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
นำตามสนอง
เราจะมาถ่ายเพลง
ไม่
อยู่ไปไปปุ้งกันนะคะเพราะมันเราไม่จบอยู่ไปอยู่ไปปุ้ง อย่าปูตาตาละปัด ปัด ปัด ปัดปัดปัด ปัด ปัดอยู่ไกลอยู่ไกลปุ้งอย่าปูตาตาละปัดคน
โอ๊ยเก้าอี้กระเด็นมัน เอาใหม่ถ่ายใหม่ดี
มัน
เอาดีก็ เอ็งไปถ่ายอยู่ตรงนี้ดิ
ไม่ฉันจะเต้น นี่คือเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นต้นเหตุอีกเลยเนี่ย
เออถ่ายเลยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวข้าไม่ทำ
จริงอะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นต้นเหตุ
เดี๋ยวข้าไม่ทำเลย
เอาเพลงอะไรดีทุกคน
เอาเพลง ดื้อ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 อะไรที่มันทำ
คือเพลงอะไรอ่ะ ไปเลยดูอันนี้
เป็นคนหน้าตาดีทุกวันนะวะ
เป็นคนหน้าตาดีทุกวันแต่แต่
สวัสดีนะคะสุดาแอะ
แอะ
แดะ
อ้าวเพลงดับ เพลงดับ
เอาใหม่ เอาเพลงก็เด็บ กอดได้บอก
ก็ได้บอก ก็ได้บอกแต่บอกแต่บอกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ 1 2 3ก็ได้บอก ก็ได้บอก ก็แต่บอแต่บอแต่บอก ก็ได้บอก ก็ได้บอกเพลงต่อไป
เพลงไหนวะก็ได้บอกก็ได้บอก
เพลง
แอบลันปัด
แอลลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด แอลลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอลมันลั่น
เสียงดัง
ดังปัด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  แอลลั่นปัด
อาการเสีย
อาการเสียตายเลยนะคะ ว้ายอย่าบังกล้องฉัน เหนื่อย หายเสร็จแล้วหายเสร็จแล้วบายบาย
โอ้ดูมันจะตั้งเขาเลยอ่ะ
ว้ามันไม่ปิด มันไม่ปิด